สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งอันนี้นำยายดูนี่แม่นอีหยังนี่หือ แม่นอีหยังนี่ไผฮู้จักบ่แม่นอีหยังพู้นน่ะเอาลงไปลงไป พู้นน่ะเพาะอยู่ในถุง ผักหวาน ผักหวานป่าพันยอดสีทอง คุณยายปลูกไว้ด้านหลังของกระถางยาวๆยายก็รดน้ำอยู่ด้านพู้นบัดนี้ บ่ใส่ใจเพิ่นปานใดดอก เพราะว่า เคยซื้อมาปลูกหลายเทื่อแล้วตายเบิดเทื่อเทื่อใดก็ตายเบิดมาตั้งแต่ต้นละสิบบาทซื้อว่าสิเอาปลูกเป็นไร่ ปลูกไปบัดใส่ปุ๋ยใส่หยังมาก็ตายเบิด จากนั้นมาซื้อราคาต้นละสี่ร้อยห้าสิบบาท ต้นที่เขาใส่กับอันถุงบักยาวๆหากยาวๆแหมถุงหากละสองคืบยาวๆแหมถุงรุ่นยาวๆ ซื้ออีก แต่ก็บ่ได้ซื้อหลายคือเที่ยวแรกเนาะ ก็ซื้อเพราะว่ามันหมดเท่านั้นก็เลยซื้อเท่านั้นเนาะถ้าแม่นหลายก็สิซื้อหลายอยู่ล่ะก็คิดว่าสิยัง ซื้อมาก็ตายอีกคือเก่า ตายเบิดอีหลีนี่บ่เหลือผักหวานจักต้น ก็บ่หัวซาดอก บัดเขามามีกิ่งตอนมาขายเนาะประมาณสองสามปีผ่านมานี่มีกิ่งเริ่มมีกิ่งตอนผักหวาน โอ้ยราคาบ่อยากเว้าแปรพันแต่ละกิ่ง โอ้ย แต่ซื้อมาเป็นต้นมีหากใส่ถุงอย่างดีมา ก็ตายเบิดเนาะ อันนี้ถ้าตายคือสิมาเสียดายเงินแท้มาแพงแท้ แพงอุบาทอุพโลแท้ต่อก็บ่ได้ ต่อก็บ่ได้เขาบอกว่าซื้อสิบกิ่งขึ้นไปเขาจั่งสิแถมกิ่งหนึ่ง บัดมาคิดราคาแล้วโอ้ยแพงหลาย อดเอาบ่เอาดอก อดใจเนาะ สร้างหัวมันเถาะซื้อมาแกงเอา ซื้อมาหมดปีเบิดชาติก็บ่เบิดเท่าใดดอกว่าซั้นดอกก็อดใจเอาเนาะ บัดอยู่อยู่ปลายปีบัดนี้ มาเห็นอีกบัดนี้ เอ้า ก็ตอนพอมีจักหน่อยเนาะ ก็เลยว่าเอาสร้างหัวมันเถาะแพงแหน่ก็ อดเอาลองเบิ่งใหม่ดูนี่ว่าซั้นดอกลองเบิ่งใหม่ ลองอย่าฟ้าวเอาไปลงหลุมมึงดู มันก็ลงบ่ได้ดอกซื้อมา ลักษณะนี่เป็นกิ่งตอนเขาตัดมาเลยดิมีหากติดกระเปาะกิ่งตอนมาเท่านั้น เฮาก็เลยว่า เออ แบบนี้ลงบ่ได้แน่นอน มันสิต้องเอามาชำ เขาก็มีแต่ อั่น กิ่งโล้นโล้นยังบ่มีหน่อมีแหนงดอก บ่มีแตกยอดแตกหยังออกมาดอก ก็เลยเอามาชำ ปรุงดินจักหน่อยซะแล้วก็เอามาชำเบิ่ง ลองเบิ่งดูมันสิขึ้นมันสิแตกดีบ่ว่าซั้นก็บ่หัวซาดอก เพราะว่าผิดหวังมาหลายเทื่อแล้ว ก็มีแต่รดน้ำ รดมาจากข้างพู้น พู้น ไกลไกลทางพู้นยืนอยู่ทางพู้น เพิ่นก็บังเนาะทางนี้ ก็สิมีกกบักม่วงบักขางบังอยู่นี่ล่ะ แล้วก็บ่ได้สนใจหยังเพิ่นดอกบัดนี้ ก็รดไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่าผิดหวังมาหลายเทื่อแล้วเนาะ ก็คิดแต่ว่าเพิ่นคือสิบ่ยังอีกหั้นล่ะ จักแม่นเพิ่นเอาใจยากซะ บาดทีนี้มาจั่งใดมื้อเช้านี่จั่งมาเห็นยอดแกแด่ขึ้นมานี่ เอ้า แม่นยอดอิหยังว่าซั้นดอก มันก็พ้นสูงกว่ากระถางเนาะ ซุมื้อก็บ่ได้หัวซาเนาะ สีดน้ำมาแต่ไกลไกลพู้น เอ้า มันคือคือผักหวานแท้ว่าซั้นก็เลยชะโงกหน้ามาเบิ่งซั้นแหล้ว โอ้ย ลูกข้อยเอ้ย มาลักขึ้นเต็มอึ้งตึงอยู่ โอ้ย บักหล่าอีหล่าเอ้ย มาอยากงามแท้เนาะ ดีใจหลายค่ะ ยอมรับว่าครั้งนี้นี่ดีใจหลาย แบบทิ้งขว้างเพิ่นไว้นี่ล่ะ บ่ต้องใส่ใจเนาะ มันสิเสียใจอีกเนาะ เทื่อกิ่งตอนมามันบ่ถูกกับอากาศ อาจสิร้อนโพดเย็นโพด จักลมจักแดดจักฝนจักหนาวเนาะ เราก็ว่า โอ๊ย ก็สิตายคือเก่าล่ะว่าซั้นก็เลยบ่หัวซา บัดนี้ก็ยอมรับว่าดีใจหลาย โอ้ย งามงามเด้อหล่าเอ้ย บัดนี้สิหาหม้องปลูก งามอีหลี โอ้ย แบบนี้คุ้มค่าค่ะ แม่นราคาคือ เพิ่นว่าตอนแรกนี่ก็บ่ติจักคำ เพราะว่าปลูกแล้วมันได้ผล มันงาม มันคุ้มค่า อีกบ่โดนมันใหญ่มา เราอยากตอนเราก็ตอนเอาบัดนี้ เนี่ย จั่งกิ่งนี่บ่แม่นน้อยน้อยเด้อค่ะนี่ กิ่งนี่พู้นน่ะ เกือบส่ำครึ่งนิ้วก้อยเราพู้น เออ ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ซะแล้วก็ อยากได้พันธุ์เองก็ตอนเอง ปลูกอันนี้เป็นพันธุ์มันซะ ซะแล้วก็ตอนเอง ขยายเอง เนาะ แต่ว่ามันแพงก็ขยายเอง เอ่อ คุณยายก็เอามาให้เบิ่งค่ะ มาให้เห็นความภูมิใจความดีใจ ที่ซื้อกิ่งผักหวานมาแล้วมันได้ผลแล้ว แอบได้ผลโดยที่เฮาเพิ่งรู้ก็เลยตื่นเต้นหลายก็เลยมาถ่ายคลิปให้หมู่เบิ่งเนาะ งามอีหลีแบบนี้นี่กล้าซื้ออีกอยู่นี่แต่ว่าต้องมาเฮ็ดไว้จั่งซี้ซะก่อนรู้ใจมันแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ไปนี่สิปลูกหม้องจั่งใดนี่ก็คิดยากแล้วเด้บัดนี้ เพราะว่าบ่เคยไปป่าไปโคกก็เลยบ่รู้ว่าชีวิตผักหวานป่านี่มันอยู่แบบใด แต่ก็สิถามเจ้าของสวนเพิ่นนี่ละผู้เฮาซื้อมานี่ละสิไลน์สิเมสเสจไปถามเพิ่นอีกว่า ยายควรสิปลูกหม้องจั่งใด ปุ๋ยใส่ได้บ่ สิบ่ใส่ขี้งัวขี้ควายเองแล้วบัดนี้ต้องอยู่ในคำแนะนำของเพิ่นตลอดเลย แบบนี้คือสิได้กินอยู่นี่แบบนี้ ให้ฮากเพิ่นเต็มเต็มแล้วก็มีความรู้เรื่องที่ที่สิปลูก มันต้องปลูกแบบใดซะก่อน มาเที่ยวแรกนี่ยอมรับว่าบ่รู้คิดว่าแม่นผักหวานมันอยู่โคกคำว่าโคกนี่คือสิร้อนเนาะความคิดยายก็เลยเอาปลูกหม้องสีแดดแดดจักหน่อยก็บ่รำไรปานใดก็ห่มนำแหน่ก็มีอยู่แต่ว่าก็บัดแล้วก็ตายเบิดสงสัยตายญ้อนขี้งัวขี้ควายอยากให้งามโพดเนาะใส่พุลงไปซะแล้วเพิ่นก็เลยตายญ้อนบ่หรือแม่นแฉะโพดน้ำนี่ก็โอ้ยหดหลายสีดน้ำบ่อึดเนาะแล้วทีนี้ก็สิต้องคิดธรรมชาติของคำว่าโคกว่าป่าก่อนเพิ่นขึ้นมานี่คือแม่นมาวิเคราะห์แล้วเนาะมันเกิดอยู่ในโคกนี่คำว่าโคกนี่ก็คือมีกกไม้ใหญ่กกยางกกหยังขึ้นเนาะหรือแม่นเพิ่นมักบ่มีแดดซั้นเด้บัดนี้เริ่มคิดแล้วเด้บัดนี้วิเคราะห์นะเอามาหาข้อมูลเบิ่งตามธรรมชาติเบิ่งแล้วเฮาก็สิไปผนวกกับต้องถามผู้รู้คือผู้เพิ่นปลูกนั่นแหละผู้ขายให้เฮาหั้นแหละก็สิต้องถามเพิ่นละบัดนี้งามหลายค่ะตัดสินใจแล้วว่าคือสิเอามาเพิ่มอยู่ดอกแบบนี้สิเอามาเพิ่มอยู่ดอกจักประมาณอย่างน้อยก็ร้อยต้นเนาะคิดว่าเด้นี่คิดว่า มันล้มลุกคลุกคลานมาสามเทื่อแล้วนี่ เทื่อนี้คือสิบ่ผิดหวัง คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกเนาะ ถ้ามันสิผิดหวัง มันสิมีปัญหาอุปสรรคตายอีกก็เอาก็ซ่างหัวมัน ก็สิบ่ปลูกหัวมันอีกจักเทื่อล่ะในชีวิตนี่ สิซื้อกินเอาเนาะ อันนี้ก็มาให้หมู่ได้เบิ่งได้ชื่นชมนำกันค่ะ อ่า เท่านี้ล่ะค่ะ หวัดดีจ้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ บัดคุณยายซื้อมาใหม่หรือเอาไปปลูกเป็นสวน คุณยายก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ถ่ายคลิปลง ผู้ใดมักบ่มักสนใจว่าคุณยายสิเฮ็ดจั่งใด มันอาจสิเป็นความรู้ให้เฮาให้หลายคนที่อยากปลูกผักหวานคือคุณยายเนาะ ได้ติดตามก็กดไลค์ให้คุณยาย กดติดตามหรือกดแชร์เด้อ แชร์ไปให้ลูกให้หลานเบิ่ง ลางเทื่อเฮาบ่ปลูกลูกหลานเฮาอาจสิอยากปลูก อาจสิอยากมีอาชีพ เออ ก็ได้ขอคำแนะนำคุณยายได้เด้อ อ่า เอาเท่านี้ซะก่อนเนาะ อ่า สวัสดีจ้า